เมียฝรั่ง ติดผู้ชายไทย ก็เป็นน้องเขาเนี่ยก็ทะเลาะกับผัว <coughs> เพราะว่าฝรั่งแบบบางทีอ่ะ มันพูดกันไม่เข้าใจไง บางทีเขาทำงานมาเหนื่อยๆเนี่ยเราพูดภาษาไม่ชัดเงี้ยคำไหนที่มัน เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนกับเราออกเสียงไม่ถูกเนี่ยเขาก็เข้าใจผิดก็มีนะ แล้วตอนนี้บางคนก็โมโหขี้โมโหขี้อะไรเงี้ยแล้วฝรั่งอะง้อไม่เป็นต่อให้เรางอนให้ตายเขาก็ง้อไม่เป็น แต่นี้ ถามว่าฝรั่งจะมีคำหวานๆคุยกับเมียไหมแหละ ก็ไม่ค่อยมีนะมันก็ไม่เหมือนผู้ชายไทยน้องเขาก็เลยแบบเหมือนกับเป็นคนขี้เหงาก็เลยไปติดต่อกับผู้ชายไทยทางช่องทางออนไลน์ แล้วก็ได้ติดต่อกันคุยกันไปคุยกันมา ก็ไม่ได้เจอตัวหรอก ก็ยังติดต่อกันอยู่แต่เกิดรัก กันในออนไลน์โดยที่ว่ายังไม่ได้ติดต่อยังไม่ได้ว่าถึงขนาดว่าเดินทางไปหายัง แต่รักเขาเข้าไปแล้ว พี่หนูจะทำยังไงดีหนูอยากเลิกเอาหนูจะทำยังไงในเมื่อหนูทำเรื่องขึ้นมาเองหนูก่อเรื่องขึ้นมาเอง หนูอยู่กับผัวผัวเลี้ยงดูดีทะเลาะกับผัวหนูไปหาที่ระบายคุยกับผู้ชายไทย เข้าใจกันทุกภาษาถ้าหนูคิดแบบนี้หนูไปหามาหาผัวฝรั่งทำไมล่ะคะลูก การเมียฝรั่งทั้งหลายที่เขามาที่เนี่ยเขาก็ต้องอดทนกับเรื่องแบบนี้ทุกคนอ่ะถามว่าทุกคู่ทะเลาะกันไหมทะเลาะทะเลาะ เรื่องไม่เข้าใจกันเยอะไหมเยอะสารพัดที่จะไม่เข้าใจกันบางครั้งเราพูดอย่างเขาเข้าใจอย่างบางครั้งเขาพูดอย่างเราเข้าใจอย่างโกรธเป็นฟืนเป็นไฟร้องห่มร้องไห้ทั้งที่เขาไม่ได้ว่าอะไรเลยก็มี แล้วตอนนี้หนูไปติดต่อผู้ชายไทยหนูไปเผยใจรักเขาอันนี้คือหนูไม่มีใจมั่นคงแล้วล่ะลูก มีหลายคนนะที่ว่าเป็นแบบนี้แล้วก็เลิกกับฝรั่งไปแล้วก็ไปอยู่กับผู้ชายไทยอ่ะ ถ้าหนูคิดว่าหนูไม่มั่นใจหนูอยากเลิกกับใครกันแน่เอานะถามหนูถามตัวเองก่อนดีกว่าหนูอยากเลิกกับใคร เลิกกับฝรั่งหรือเลิกกับผู้ชายไทยถ้าหนูอยากเลิกกับผู้ชายไทยหนูก็บล็อกเขาไปเลยมันก็จบ แต่ใจโหยหาเขาโหยหาอะไรเนี่ยหนูโหยหาอะไรเจอยังไม่ได้เจอโหยหาอะไรคะ โหยหาคำพูดเวลาหนูมีปัญหาทำไมหนูไม่ปรึกษาเพื่อนไม่คุยกับเพื่อนทำไมถึงหาคุยกับผู้ชาย อันนี้พี่ก็ไม่เข้าใจนะ อย่างพี่นะถ้าพี่มีปัญหาปุ๊บพี่จะคุยกับเพื่อนหรือคุยกับครอบครัว แต่ น้องไปคุยกับผู้ชายเล่าผู้ชายฟังน้องคิดว่าผู้ชายคนนั้นเขาจริงใจกับน้องเหรอน้องเป็นเมียฝรั่งบางคนผู้ชายไทยเขาติดต่อกับเราเพราะเราเป็นเมียฝรั่งนะคะลูกเขาคิดว่าเรามีเงินแต่ถ้าเกิดว่าหนูเลิกกับผัวไปแล้วกลับไปอยู่กับเขาอะ หลายๆคนที่ผู้ชายไทยเขาไม่เอาเราก็มี หนูคิดดูให้ดีนะคิดดูให้ดีว่าหนูควรจะเลือกอะไรอะไรที่ผิดพลาดไปก็ให้มันผิดพลาดตั้งสตินึกถึงคนในครอบครัวนึกถึงคนที่รอเราอยู่ข้างหลังนึกถึงพ่อแม่เราถ้าเรากลับไปอยู่ที่บ้านกลับไปอยู่กับผู้ชายไทย เราคงไม่มีเงินส่งเสียพ่อแม่ผู้ชายไทยก็จะอยู่กับเราตลอดชีวิตเหมือนที่ฝรั่งคนนี้เขาจะอยู่กับหนูไหมเขาดีเพียงแต่บางครั้งเราไม่เข้าใจกันเท่านั้นเอง หนูต้องตัดสินใจนะคะลูกเอาใหม่อย่าทำแบบนี้ ถ้าหนูตัดสินใจไม่ได้อะไรไม่ได้เนี่ยความผิดพลาดทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นกับตัวหนูเอง แล้วมาถึงวันนั้นหนูจะเสียใจกับคำว่าหนูเลือกคนผิด อันนี้หนูผิดตั้งแต่แรกผิดตั้งแต่ มีปัญหากันแล้วหันไปพึ่งพา คุยกับผู้ชายไทย หนูผิดตั้งแต่แรกแล้วค่ะ ฉะนั้นกลับตัวกลับใจนะคะ เปลี่ยนใจใหม่ ถ้าตัดสินใจไม่ได้คิดว่าผู้ชายไทยเข้าใจกันดีหนูอยากกลับประเทศไทยอยากเลิกกับผัว ก็ตามสบายเลยนะ พี่ก็พูดให้ฟังได้เท่านี้ค่ะลูก